สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมอ่า Warframe ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะเป็นการแชร์ build Soma Incarnon นะฮะ ในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะฮะ สำหรับ Soma Incarnon นะผมในโหมดปกติก็จะยิงเป็นแบบนี้ อ่ะแล้วก็ยิงเก็บ Incarnon โดยการยิงหัวนะฮะ หลังจากนั้นเรากดเมาส์กลางเพื่อเปลี่ยนเป็น Incarnon นะผม แล้วก็จะยิงเป็นแบบนี้แทนนะฮะ มันจะแบบ fire rate มันจะช้าลงแล้วก็เป็นระเบิดออก multi-shot เยอะขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ ต่อมาเป็นส่วนของ perk นะผม อ่าอันแรกเลือกไม่ได้อยู่แล้วผมก็จะเป็นอ่าหลังจากขึ้น Incarnon นะผมเป็น status chance แล้วก็ multi-shot นะฮะ แล้วก็ fire rate ลดลงนะ อันที่สองผมเลือกเป็นอันนี้ผม Increase Damage บวกสิบนะ แล้วก็หลังจากอ่าศัตรูติด Bleeding ตายก็เราจะได้ Overshield อีกหนึ่งร้อยนะ อันที่สามผมเลือกเป็น Weapon Recoil นะ อันสุดท้ายผมเลือกเป็นอันนี้ผมก็คือบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อสถานะผิดปกติที่ทำได้เนาะ สำหรับ mod ของ Soma ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม Galvanize Multi-Shot Galvanize Status Chance Crit Chance ลด fire rate อันนี้หลังจากยิงโดนจะเพิ่ม crit chance ขึ้นเรื่อยๆครับผมสูงสุดที่ ห้าร้อย นะฮะ แต่ว่าอ่าแลกมากับการที่เราห้ามเปลี่ยนแม็กนะครับผม ใช้ได้ทั้งโหมดปกติแล้วก็ Incarnon นะ ก็คือถ้าเปลี่ยนแม็กก็คือหายเลยนะ Cold Status Chance Toxin Status Chance Crit Damage Hunter Munition ลบ Weapon Recoil หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Arcane เป็น Merciless นะผมหลังจากฆ่าได้เราก็จะได้ Stack Damage เนาะแล้วก็ Reload Speed นะ build นี้ก็จะเป็นอ่า Viral Slash นะฮะ ต่อมาจะเป็นการลอง build Soma Incarnon กับมอนประเภทต่างๆนะฮะ สำหรับ Soma Incarnon ใน build นี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเห็นมอนไหลตายนะฮะ ก็คือยิงอัด slash เข้าไปเนาะแล้วก็ปล่อยให้มอนมันเลือดไหลตายเนาะหรือไม่ก็ยิงติด slash ให้มันตัวขาดอะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้งสองช่องทางนะผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะผมหรือเป็นการช่วยกันเล่นอ่าของในเกม หรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ อ่าอันนี้ก็เป็น YouTube ช่องอ่า NilNeko นะผมก็คือที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็จะมีอ่าทางทวิตเนาะทวิตก็เป็นอันนี้นะผม search NilNeko ก็น่าจะเจอเช่นกันนะผม แล้วก็อย่าลืมติดตามอ่าเหล่าสตรีมเมอร์ Warframe ทั้งหลายนะผมในเครือกันด้วยนะ ก็จะมีคุณ Not X Gaming นะผมพิมพ์ Not F Gaming ก็จะเจอเลยนะฮะคนนี้เป็นสายเนื้อเรื่องเนาะสามารถไปติดตามกันได้นะผม แล้วก็จะมีนี่เลยพี่อ้ำนะผมพี่อ้ำ Midnight Angel นะผมก็แกก็จะไลฟ์ช่วงประมาณดึกๆนะฮะก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะฮะทั้งใน YouTube แล้วก็ทวิตเลยนะคุณ Not F ก็เหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ขาดไม่ได้แล้วผมก็เป็นอ่าท่านหัวหน้าเผ่านะฮะลุงแมวเนาะลุงแมวนี่น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะผมก็ไลฟ์ช่วงอะไรนะช่วงที่มีคอนเทนต์ใหม่มานะฮะก็ทั้ง YouTube ทั้งทวิตเช่นกันนะผมสามารถไปติดตามแกได้เช่นกันนะแล้วก็มีนี่คนนี้เลย content creator อีกคนนึงอ่ะลุงแมวก็เป็น content creator ด้วยคนนี้ก็เป็นด้วยนะผมก็เป็น BlueberryCat เนาะก็เป็นสายแฟชั่นนะฮะสามารถตามกันได้เช่นกัน แล้วก็มีคนนี้เลยคุณ Belmodz นะฮะก็คนนี้ทำบิวค่อนข้างดีเนาะสามารถมาติดตามกันได้เช่นกันนะผม แล้วก็อ่าคนสุดท้ายผมก็เบบี้จังเนาะหลายคนอาจจะรู้จักเบบี้จังกันอยู่แล้วนะผมก็ไม่แน่นะเขาอาจจะกลับมาทำคลิป ก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจเข้ากลุ่ม Warframe นะผมก็ตอนนี้เป็นอ่า Warframe ไทย Relay นะผมก็เป็นกลุ่มที่ผมเป็นแอดมินเองเนาะแล้วก็จะมีลุงแมวกับคุณ Not F Gaming นะผมเป็นแอดมินด้วยนะฮะก็สามารถเข้ามาอ่าสอบถามนู่นนี่นั่นได้นะผมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกลิงก์เลยนะผมด้านล่างใต้ description ไว้ให้นะผมอ่าช่อง Warframe ต่างๆ แล้วก็กลุ่ม Warframe เนาะยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.